สวัสดีวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์เนาะค่ะมื้อนี้ มะนาวเราร่วงเยอะเลยนะคะ นะคะโลนหลายเนาะ มาดูวิธีการ ไข่ของเป็ดแต่ละสายพันธุ์นะคะ เนาะ เป็ด เนื้อสิไข่อีกแบบหนึ่งนะคะ เป็ด กาบหรือเป็ดอะไรเป็ดไล่ทุ่งนะคะจะไข่อีกแบบหนึ่งนะคะ ไข่เราเหมือนเขา ความจำสั้นหรือไม่จำเลยนะคะเนาะว่าเจ้าของ ที่เคยไข่อยู่ตรงไหนนะคะเนาะ เพิ่นก็ส่วนมากถ้าเพิ่นเล่นน้ำเพิ่นก็ถ้าไข่ปวดไข่เพิ่นก็สิไข่ลงน้ำเลยเนาะค่ะ แต่อันนี้เพิ่นก็สิไข่อยู่แบบนี้เลยเนาะ ขนาดอยู่ในเล้านะคะเขาไข่แบบว่าเขาเห็นอยู่หนึ่งไข่เขาว่า จะปล่อยไข่ไว้ให้เขาจดจำที่เขาไข่ได้นะคะ แต่เขาก็ไม่จดจำเหมือนเดิมนะคะ เพิ่นก็สิมาไข่ถิ่มแบบนี้คือเก่าเนาะค่ะอันนี้เป็ดกาบหรือเป็ดไล่ทุ่งนะคะเนาะ เขาเขาพยายามอยากให้เพิ่นจำที่เขาไข่ได้ที่วางไข่ได้แต่เขาไม่จำนะคะ แต่เป็ดพันเนื้อเขาจะไข่แล้วไข่เป็นที่เป็นทางนะคะ เราทำรังให้เขาเขาก็ไข่ในรังนะคะเนาะ อันนี้เป็ดกาบหรือเป็ดไล่ทุ่งนะคะ เป็ดไข่เนาะค่ะของเรามีตัวเดียวนะคะ ส่วนมากเป็นตัวผู้ทั้งหมดนะคะที่เขาเอ่อเขาเขาได้รับแจกมาเนอะค่ะเขาบ่ได้ซื้อนะคะ มีตัวเมียปนมาหนึ่งตัวแต่ก็ไข่ทุกวันนะคะ ไข่บ่ใหญ่นะคะ เท่าไข่ไก่เบอร์สามนะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่า เราไม่ได้ให้หัวอาหารเขาเลยนะคะเนาะให้กิน อ่าห้ำธรรมดาเนาะค่ะ ก็เขาสิพาไปเป็นไข่ ไข่เป็ดเนื้อนะคะ อันนี้เขาเก็บมาแล้วเขาก็ไปทำความสะอาดนะคะแล้วก็ใส่น้ำเวในตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดเอาผ้า ชุบน้ำแล้วก็เช็ดนะคะ เนาะ เพิ่นไปอยู่ใกล้ๆน้ำกันหมดเลยค่ะ เป็ดเนาะเพิ่นบ่ค่อยอยู่ หน้าฝนคอกเพิ่นสิเลอะแน่เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เราต้องจัดหรือทำให้ที่เขาสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> อันนี้คือไข่ไข่เป็ดเนื้อนะคะเนาะ เพิ่นสิไข่เป็นที่เป็นทางนะคะ เนาะบ่คือไข่เป็ดกาบนะคะเป็ดกาบเพิ่นสิไข่แบบ ปวดตรงไหนก็ไข่ตรงนั้นประมาณนี้นะคะเนาะ นี่เป็นสองรุ่นรวมกันนะคะ ตอน กลางวันเราก็ปล่อยให้เขามาเดินเล่นนะคะ เพราะว่า เพื่อเป็นการบ่ให้คอกเพิ่นเปียกนั่นนะคะ คอกเปียกเราพร้อมเสมอที่จะเกิดเชื้อนะคะ นี่เพิ่นยังบ่ลึงกับน้ำนะคะ เพิ่นบ่ค่อยลงน้ำเนาะ ย่างเลาะเล่น <laughs> หยุดก่อนนะคะ หยุดแพนกล้องมาทางนี้ก่อน อันนี้คือตะไคร่หอมนะคะ ตะไคร่กันยุงนะคะ แล้วก็ เอาไปทำรังให้เป็ดด้วยนะคะ เพราะว่า เพิ่นสิมีกลิ่นฉุนนะคะ สามารถไล่ยุงได้นะคะ โดย ธรรมชาตินะคะ ใส่แบบบ่ต้องใส่สารเคมีนะคะ หรือไม่ก็คนที่ชอบไก่ชนนะคะ เอาไปต้มแล้วก็เอาไปเฮ็ดน้ำประคบหน้าไก่นะคะเนาะ พอเตอโตขึ้นมาหน่อยก็มักเลาะเด้อค่ะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ <laughs> ไป <laughs> โตขึ้นมาระยะหนึ่งก็เลาะนะคะเนาะ ชอบเลาะนั่นเอง <laughs> มะนาวเราเนาะค่ะมักโลนนะคะ น้องเขาเดินไปแล้ว ตามจริงวันนี้เราจะไปเก็บหน่อไม้นะคะ ไปเก็บเห็ดนั่นแหละเนาะ อ่าพอดี เมื่อวานเขาเตรียมตัวรอรอ รอเพื่อนๆนะคะ แต่ เขาบ่ไปกันเนาะเมื่อวาน แต่วันนี้เขามาชวนเราเราก็เลยแบบว่าไม่ไปแล้วนะคะ เนาะ มาอยู่อย่างนี้พ่อใหญ่ ฮะ ไปเลย ต่อไปเราจะทำที่กั้นนะคะ ไม่ให้เขาแบบ ลงบ่อนี่ได้เนาะค่ะเนาะเขาบ่เฮาบ่ให้ สิบ่ให้เขาลงบ่อนี่เนาะค่ะ อันนี้ที่ของคนนะคะ <laughs> อันนี้ที่ของเป็ดเนาะ นะคะเนาะ จัดให้เป็นระเบียบนะคะ เมื่อวานฝนก็ทำท่าตกนะคะ เพราะดินเปียกๆนี่แหละเนาะ แต่ก็ หยุดตกไปนะคะ ตกแบบบ่จริงจังเนาะ <laughs> ตกเล่นๆนะคะ มีบางส่วนก็อยู่ในป่าเด้อค่ะ งอมแงมงอมแงมงอมแงมอยู่พุ่นนะคะ เฮาบ่อยากซูมกล้องเนาะค่ะ คนก็เลยสีลมแล้ว ที่ตรงนี้ที่ฉันเคยมา อึมครึมแต่อบอ้าวนะคะ ฟ้ามืดนะคะแต่ว่าอบอ้าวเนาะ ไปดูไข่หอยเชอรี่เอ้าแล้วสรุปแล้วเธอจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ฮะดูเป็ดแล้วก็มาดูไข่หอยเชอรี่ <laughs> สีชมพูสวยเลยนะคะ อีกครึ่งนี่สงสัยมีคนเห็ดเพิ่นเลยตกลงน้ำเนาะ คนมาใส่เบ็ดนั่นเองเนาะค่ะ หอยเชอรี่นะคะ ร้อนแล้ว ห่อนแล้วห่อนแล้ว <laughs> ถอนหายใจเฮือกเฮือกแล้ว <laughs> มาเบิ่งหน่อไม้เนาะค่ะว่ามี อันขึ้นเพิ่มเติมไม่มีอยู่นะคะเนาะ นี่ถ้าเอาไว้มือสองมือก็คงจะยาวนะคะ เราจะ เอ่อเอาทำหน่อไม้ดองก่อนเนาะค่ะเนาะ สิให้เพิ่นยาวเป็นบางอันที่เฮา เอาเพิ่นบ่ทันนั่นเองอันนั้นก็ยาวแล้วนะคะ อันนี้ยังยังยัง เท่านี้ก็จะพอดีอยู่ค่ะนี่เนาะ หน่อไม้อันนี้แหละค่ะอ่อนดีนะคะ พี่น้องเขาก็อยากมีส่วนร่วมนะคะ กอนี้ก็มีนะคะ แต่อันนี้ก็ยาว ยาวแล้วนะคะ เนาะ เขายังไม่ได้เข้าสวนเขาจักมือเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็ยาวแล้วถ้าเอาไว้หลายวันนี่จะยาวเลยนะคะ ยาวแล้วเราก็ไม่อยากเอานะคะเนาะ เม็ดกลัวเหรอเด้อค่ะ เม็ดกว่าแล้วแต่อันในในลึกๆเราไม่เอานะคะ เอาไว้ได้นั่นเองเนาะ <laughs> แต่ละคลิปอย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะเรา ชอบในสิ่งที่เราทำเนาะค่ะเนาะ เขากะบ่ต้องซีเรียสนะคะเบิ่งเบิ่งไปเนาะค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ แบบ ส่วนมากเขาก็ซีเน้นแต่กับธรรมชาตินะคะ <laughs> กับข้าวก็มีบ้างนะคะแต่ว่า ไปถ่ายบ้านเพิ่นทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> ทำเองก็ไม่มีใครจับกล้องให้นะคะเนาะ เราก็เลยได้แต่ธรรมชาติอย่างนี้แหละค่ะเราก็ชอบธรรมชาติด้วยนะคะเนาะ วกไปวนมาแต่อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ <laughs> เนาะค่ะ <laughs> ธรรมชาติคักบ่ค่ะ จนหกเนาะ <laughs> คุณกับของเคี้ยสีลมแล้วเด้อค่ะ <laughs> กินมะม่วงไหมคะเนาะ กินมะม่วงไหมเอ่ย เฮ็ดพริกน้ำปลาหวานเนาะค่ะ เป็นรอบสองนะคะเนาะ เยอะมาก จังไดขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับรับชมคลิปของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ ธรรมชาติ <laughs>